มีชื่อเกมว่าเกม Space ผมจะสาธิตวิธีการเตรียมให้ดูกันนะครับ
อ่ะมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างครับ
มีกระดาษคำถามที่อยู่ข้างๆกับกระดาน แล้วก็จะมีเหรียญสามชนิดที่เอาไว้ใช้แทนคะแนนแต่ละคะแนน แล้วก็จะมีตัวเดินที่ยังอยู่จุดสตาร์ท พร้อมกับลูกเต๋าที่จะเอาไว้ทอยนะครับ
อ่าอ่ะโอเคอ่ะ setting ประมาณนี้อ่ะคนเริ่มเล่นคนแรกทำไงครับ
เสร็จ คนเริ่มเล่นคนแรกต้องทอยลูกเต๋าก่อนนะครับ
อ่ะทอยให้ดูเลยอ่ะได้หกไปยังไงต่อ
ได้ได้หกก็ต้องเดินไปยันเลขหกครับ
อ่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
จะไม่เกิดอะไรขึ้นครับ
อ่ะโอเคอ่ะแล้วจะเปิดการ์ดเมื่อไหร่
จะเปิดการ์ดเมื่อครบทุกๆห้าช่องครับ
อ่ะทุกห้าช่องแล้วหกก็คือไม่ลงตัว
ไม่ลงตัวครับ
อ่ะสมมุติอ่ะถ้าทอยอ่ะมีตัวไหนเดินตกเลขห้าอ่ะสมมติ
ตกเลขห้า
อ่ะตัวไหนก็ได้ตกเลขห้า
นะครับ
อ่ะสมมติตกเลขห้าแล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็ต้องหยิบกระดาษคำถามตรงนี้มา
อ่ะโอเคอ่ะลองอ่านคำถามสักคำถามสิ
ดูและอ่านครับ ดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ช้าที่สุดคือดาวอะไร
อ่ะดาวที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ช้าที่สุดคือดาวอะไรอ่ะถ้าตอบถูกได้อะไรครับ
ตอบถูกจะได้เหรียญอันนี้ครับ
อ่ะมีมูลค่าเท่าไหร่ครับสามเหรียญนี้ต่างกันยังไง
อันนี้หนึ่งคะแนน อันนี้สองคะแนน อันนี้สามคะแนนครับ
อ่ะโอเคอ่ะถ้าตอบถูกหนึ่งใบมีค่าเท่ากับ
หนึ่งถึงยี่สิบจะมีค่าเท่ากับเหรียญนี้ครับ
อ๋อหนึ่งอ่ะหนึ่งคะแนนอ่ะแล้วสีทองได้เมื่อไหร่
สีทองจะได้ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบครับ
อ่ะแล้วสีแดงได้เมื่อไหร่
ได้ตั้งแต่สี่เอ็ดถึงหกสิบครับ
อ่ะโอเคแล้วระหว่างทางมีอะไรไหมครับหรือเริ่มต้นคือเลขหนึ่งจุดจบคือเลขอะไรครับ
จุดจบคือเลขหกสิบแล้วก็วนกลับมาเลขหนึ่งอีกทีหนึ่งครับ
อ่ะโอเคแล้วเกมนี้จบเมื่อไหร่
จบเมื่อทุกคนเข้าเส้นชัยหมดแล้ว
เส้นชัยอยู่ตรงไหน
เมื่อครบสามรอบครับ
อ๋อวิ่งครบสามรอบโอเคผ่านเลขหนึ่งครบสามรอบอ่ะและใครจะเป็นผู้ชนะ
จะอยู่ที่เลขหนึ่งครับ คนที่มีแต้มมากที่สุดครับ
อ่ะโอเคก็คือใครคนใดคนหนึ่งผ่านครบสามรอบปุ๊บเกมจะจบทันทีหรือได้เล่นต่อจบทันที
ได้ จบทันทีครับ
อ่ะโอเคแล้วก็นับแต้มเลยใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะ
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้วครับ
อ่ะไม่มีขอบคุณมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ